อะไรเอาอีกแล้ว
ค่ะ
เครื่องใคร
อ่าแบบเปิดอะไร
เครื่องใครเครื่องใคร
วันนี้เรามา
วันนี้อยู่กับรายการถามว่าใครเบียวสุด
เปิดคลิปเปิดคลิป
ฮะ
เปิดคลิป
สวัสดีครับ Process Channel
ครับนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ส่วนของการ อ่า TikTok อยู่ข้างหลัง
TikTok นะคะ
อ่าต่อไปก็มาดูพิธีกรคนที่สอง
สวัสดีค่ะ ต่อไปเราไป
สวัสดีครับ
ช่องบักหนุ่มค่ะเจอไหมช่องช่องของบักหนุ่มค่ะจะจะดูไหมคะ
อ้าวกลับมาทำแล้วเหรอ
อาจารย์ครับไอ้ เค เอ็ม ไอ ที แอล City นั้นคืออะไรครับ ตรงเลเวลหก
อ๋อใช่เขามีเขามีเหมือนกับเป็นเอ่อเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นศูนย์ของ เค เอ็ม ไอ ที แอล ในเมืองอ่ะเขามาเขามาใช้พื้นที่ที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสถานที่นะครับเอ่อผมสร้างเองแหละครับ ชีวิตที่ดีๆ ที่ลงตัว
ตัดออกตัดออก
กูไม่หานะ กูไม่หานะนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับ Channel bugnumm นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Turisto ไอ ดี นะคะ ใช่ไหม Tourism Park วันนี้เรามาดูงานกันในหัวข้อหัวข้ออะไรคะน้องกง
เฮ้ยมาว่ะ ไซส์ 2.2ไม่โปรแกรม
ก็คือเป็นบ้าน co-housing for future living นะคะ ในยุคการเปลี่ยนผ่านของทางเทคโนโลยี ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง ทั้งด้านทางพฤติกรรมนะคะ แล้วก็ความคิดแล้วก็ทัศนคติของผู้คนนะคะ ซึ่งส่งผลต่อวิธีการดำเนินชีวิต
แต่อันนี้เขาอ่านเลย
ก็มันเป็นได้โปรเจกต์ใหม่ สองจุดสอง ใช่ไหมก็จะเป็น co-housing บ้านในยุคอีก สิบ ปีข้างหน้าก็คือในยุคที่ after covid อ่ะ เออ อืม โลกาภิวัตน์
อีกสิบปีข้างหน้าโควิดจริง
แล้วก็ site น่ะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมาก็คือได้ใช้เป็นที่ดินผืนใหญ่แล้วก็ไปแบ่งย่อยในแต่ละหลังนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาทำ สักอย่าง
ที่เรามาวันเนี้ยก็คือมาดูการพัฒนาบ้านของเราอะให้มันก้าวไปข้างหน้าคือตอนเนี้ยเหมือนกับว่าที่นี่แม่งรวมความก้าวแบบล้ำที่สุดในไทยแล้วการมาที่นี่ก็เหมือนการนำไอ้พวกนวัตกรรมทั้งหลายแหละเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านของเรา
แล้วถ้าก้าวแรก
ก้าวแรกไม่เป็นไร สบงไม่แต่สบายใจนะ
ยังยังชาตรามือนี่ปกติเท่าไหร่
เล่นมุกอะไรไม่นัดเพื่อนเลย
ไม่ชาลามือปกติ สี่สิบ ถ้าโอนซื้อได้มา ยี่สิบ บาทครึ่งราคา
สั่งซื้อจาก Shopee นะคะไปกดสั่งนะ
รู้ไหมว่าทำไมได้ยี่สิบเพราะซื้อแต่แก้วน้ำชงเอง
อยู่กับรายการทั้งหมดเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ เพื่อนกันนะคะ กระเป๋ายี่ห้อ
คริสเตียนลูบูแตง
คือเหี้ย
ก็เฮียละ ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อหอใน
มันแค่คุยกันแบบไม่ต้องคุยแบบนี้สวัสดีวันนี้ต้องทำอะไร
ไม่ใช่มึงต้องแบบ วันนี้ไปกินข้าวกันไหม
ไป
จิมครับ
จะได้ตัดลง ปะ มึงว่าได้ตัด ไหม
พอก่อนไหมคลิปนี้ยาวแล้ว